สวัสดีตอนค่ำพี่น้อง ค่อนข้างค่ำเลยล่ะทุ่มสองทุ่มอะตอนมืดนะครับ พอดีมาหาเลาะเบิงไอ้คันแท่ขาดในในงานหน้าครับสแรงลมมาหาแวะเบิงน้ำคันแท่มันขาดบ่ตะขาดนี่แย่เลยครับ พอดีมาพอนี่ครับ ออกมาตรวจเบิงน้ำครับ คันแท่หัวคันแท่หยังบ่ เพิ่งปิดไปครับ ว่างย่ำคำกับมาย่ำคำนี่ครับก็ยังพอมีน้ำอยู่ครับ ตัวนี้ขอบขอบมันก็มีหญ้าเนี่ย ไปเบิ่งหม่องใหม่ต่อครับ เอ๊ะสิหัวใส่แน่แล้วครับ เบิ่งตอนย่ำคืน ย่างเว้นกระจางสิมาเช็คอีกเทื่อนึงครับ น้ำไหลอยู่ครับ มาเลาะย่ำกลางคืนอีกเทื่อนึง ย่ำกลางเว้นอีก เช็ครายละเอียดย่ำเว้นอีกเทื่อนึง นี่ครับอาวุธ ต้องอีกปองหนึ่ง ขาดน้ำนี่บ่ได้เด้อครับเฮ็ดนานี่ขาดน้ำบ่ได้เด้อครับ หัวบ่ อ่ะบ่หัวบ่หัว ถ้าหัวนี่บ่ได้เข้าเลยครับ ผลผลิตนี่ หาย เออ เช็คจากระดับน้ำแล้ว น่าจะขาดแท้ครับปกติมันบ่น่าจะปานนี้ บ่น่าจะบกหลายปาน โอ้ขาดหม่องใดเนาะมันเนาะ พี่น้องเอ้ย อืมได้ยินเสียงแล้ว แถวนี้แหละครับ โอ้ย จบแล้ว นี่ครับ ขาดมันมีอะไรครับนี่ ไป มันสิยั่งบ่ละน้ำบ่นี่ครับ เดี๋ยวยางเลาะเบิ่งหม่องต่อไปก่อน โอ้จังไหนเนาะมันเนาะ พี่น้องเอ้ย ตายตายจังไหนเนาะเบิดตอนแล้วน้ำงาน ฝากกับห้องว่าโอ้ ตกใหญ่เลยครับโอ้ น้ำ โอ้ตายตายตายเฮ็ดยังไงเนาะวะเนาะ งานเข่าดอก พี่จังไรจังจีอยู่แล้วครับ พี่ทางน้ำไหลออกไหลแบบแห้ง จังไรล่ะพี่น้องเอ้ย โอเคครับพี่น้องบ่มีขาตั้งกล้องเดี๋ยวจอยร่มขออนุญาต ปิดปองน้ำก่อน จังว่ากันต่อ วันนี้สอแรงลมสวัสดีครับ